สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้ครับอยู่กับ Mazda BT ห้าสิบ นะฮะ เป็นตัวสูงนะครับ เป็น Hi-Racer นะฮะ แล้วก็เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาแล้วก็สีโชคดีมากที่ได้สีนี้มา เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ เป็นสีเทา เทามันจะไม่สว่างนัก มันจะไม่ดำมาก มันกลางๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า ครับก็นี่ครับ ไฟหน้าใสกิ้ง ไฟสปอตไลท์ไม่มีแตกนะฮะสองด้านเลยไม่มีทะลุ กระจังหน้าไม่มีแตกหัก ไฟหน้าฝั่งนี้ก็ใสเหมือนกันนะครับ แล้วก็โป่งไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีแตกหักนะครับ โป่งแล้วก็บันไดนี่ผมซื้อมา ผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมเขาไม่ยาวมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ เป็นสั้นๆแบบนี้นะครับ เขาใส่มาอย่างนี้มือจับประตูอยู่ครบไม่มีแตกหักนะฮะ แล้วก็โป่งด้านนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันนะฮะ ไม่มีไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ถังน้ำมันนะภายในนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ สติ๊กเกอร์ Hi-Racer อยู่ครบ เอ่อ แล้วก็ไฟท้ายไม่มีแตกหักทั้งสองด้านเลยนะฮะ โลโก้ Mazda โลโก้ บี ที นะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายก็ยังอยู่ไม่มีแตกหัก แล้วก็ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบครับ แล้วก็มือจับประตูฝั่งนี้ก็เหมือนกันอยู่ครบนะฮะ เอ่อกระจกข้างทั้งสองด้านนะฮะ สภาพดีอยู่ครบ โป่งไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกัน ก็คือรถคันนี้โดยรวมเนี่ยไปถึงใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเราเซตมาให้แล้ว ตรงไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนมาให้แล้ว ขับดีขับสบายนะฮะ ขับนิ่มแล้วก็ยินดีให้ลองขับก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือตัดสินใจจองนะฮะ แต่ถ้าเกิดเชื่อใจผมก็ผมก็ happy นะครับ มาจองกันเลยนะครับ โอเค เราไปดูภายในกันดีกว่า อันนี้นะครับจะเปิด cab ได้นะฮะ เปิดได้อย่างนี้เลยก็คือขึ้นนั่งได้สบายเลยนะฮะ ขึ้นนั่งได้สบายเลยนะครับ อย่างนี้เลยที่พิเศษนะฮะก็คือนี่สองด้านเนี่ยแผงประตูสองด้านเนี่ยลำโพงไม่ทะลุนะครับลำโพงไม่ทะลุแล้วก็เออดูใหม่ทั้งคู่โดยเฉพาะแผงประตูด้านหลังที่น้องเขาส่องให้เนี่ยเนี่ยที่จับประตูพลาสติกอะไรแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยดูดีมากนะครับ ต่อไปก็มาดูด้านอีกด้านด้านหน้านะฮะด้านหน้าอาจจะมีที่ใส่อะช่องเล็กๆอ่ะ มันจะมีรอยพลาสติกมีการใช้งานรอยขีดข่วนนะฮะแต่ตรงหนังตรงผ้า นะฮะตรงมือจับตรงปุ่มกดกระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้ดูดีมากนะฮะ อาอาจจะมีตรงนั้นนะฮะที่มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเกิดจากการใช้งานนะฮะ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยนี่เจ้าของเขารักษาดีนะครับเจ้าของเขารักษาดีมากนะแทบจะไม่มีรอย ขีดข่วนอะไรเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับคอนโซลหน้าเนี่ยสะอาดนะฮะไม่มีแตกหักช่องตรงนี้ไม่มีแตกหักตรงนี้เปิดได้ปกติเลยไม่มีแตกหัก ด้านนี้ก็เหมือนกันครับเปิดได้ปกตินะทั้งสองทั้งสี่ช่องเลย นี่ครับเปิดใช้งานได้ อันนี้ก็เป็นแบบว่าแมนนวลนะฮะ ใช้มือช่องก็เปิดอย่างนี้ได้ปกติใส่ของได้ใส่เอกสารได้ ลิ้นชักก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็โซนเนี้ยไม่มีแตกหักเลย นะฮะไม่มีอุปกรณ์แตกหักปรับได้ปกติเลยนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ยังอยู่นะฮะ แล้วก็ หัวเกียร์นะครับดูดีนะฮะ แล้วก็นี่ครับเปิดได้นะฮะเปิดได้ปกติเลยนะฮะใส่ของได้นะครับ ใส่ของได้ไม่มีแตกหักแล้วก็เดี๋ยวให้ดู เบาะกันบ้าง สภาพอย่างนี้มาเลยนะฮะไม่มีขาด นะครับใช้งานได้เลยก็คือรถคันนี้ ใครได้ไปเนี่ยถือว่าโชคดีมากเพราะว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับกับสภาวะแบบนี้นะฮะก็คือรถราคาไม่แพงแต่เป็นรถที่เราทำให้ดี นะครับเครื่องก็ดีนะ เครื่องก็ดีช่วงล่างก็ดีนะครับสภาพภายในไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่ นะใครที่คิดว่าจะเอาหารถราคาถูกๆไปทำมาหากินเนี่ยคันนี้ผมก็แนะนำนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะเรื่อง Mazda ถ้าเกิดเครื่องเกียร์มีปัญหามาหาผมได้เหมือนเดิมนะครับบางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยไม่ใช่รถตลาดเงี้ยจะมีอู่ซ่อมไหมถ้า แถวบ้านคุณไม่มีก็มาหาเราแต่ถ้าคุณไม่สะดวกจริงว่าจำเป็นจะต้องเข้าแถวบ้านเนี่ยเรามีบริการหาให้ไม่คิดเงินนะฮะ นะก็คือจะหาให้แล้วก็จะดูแลจนกว่ารถคุณจะใช้ได้ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่มีขาดเลย นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคนนั่งด้านหลังเนี่ยอาจจะนั่งไม่สบายเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนสี่ประตูนะก็จะเน้นนั่งคือถ้าเกิดใครที่เอาไว้เน้นใช้งานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคิดเท่าไหร่กับการนั่งตรงนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นว่าขนของหรือนั่งด้านหน้าเครื่องดีไหมแล้วก็ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าคันนี้พร้อมใช้งานเลย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า อันนี้ก็เป็น แม็กไลเนอร์ที่เขาใส่มานะครับ แล้วก็ เชิญดูรอยอาร์คด้านหลังเลยนะครับ ว่าดูดีมากสวยคมกริบ กันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ รถไม่มีโดนหน้าไม่มีโดนท้ายนะฮะ แม็กไลเนอร์เนี่ยอาจจะมีการขนของนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การขนของที่หนัก นะครับ อาจจะเป็นการขนของ เอ่อ นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเกิดจากการที่เขาลากเขาดึงทำให้พวกนี้เป็นรอยนะครับ นะฮะ โอเค มาดูฝั่งนี้กัน แผงประตูเนี่ยด้านหลังดูดีเหมือนกัน ลำโพงไม่มีแตกหัก ก็คือบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถที่แต่งมานะฮะ ไม่มีรอยเจาะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านหน้าก็เหมือนกันนะฮะ ด้านหน้าฝั่งนี้ โอ้โห ดูดีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือสำหรับใครที่ถามว่ารถคันนี้เหมาะยังไงบ้างก็ สำหรับผมคิดว่า เหมาะแก่การที่ เอาไปขนของ หรือว่าไปขายของที่ตลาดนัด แล้วก็ไมล์เนี่ย รถปี สองพันสิบ นะ ก็ไมล์อยู่ตรงนี้เลยครับ หนึ่งหกสอง หนึ่งแปดเจ็ด นะฮะ มาอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่เชื่อว่ะก็ เอาไปเข้าศูนย์ดูนะฮะ ไปตรวจสอบดูได้นะครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าคันนี้เอาไปเข้าสวนลุยสวนได้ไหมสบายเลยนะฮะ ขอโทษนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอเค ผมมีรถกระบะเท่ๆคันหนึ่งไว้ แต่อีกคันหนึ่งเนี่ยผมจะหาไว้ใช้งาน คันนี้ก็เหมาะกับคุณนะฮะ เพราะว่าราคาเขาไม่แพงนะครับ คุณเอาไปลุย เอาไปลุยเข้าสวน เอาไปขนของอะไรได้เลย นะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติมีการเฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นรถใช้งาน คืออาจจะโดนกิ่งไม้ขูดขีดอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่เสียดายเท่าคุณที่คุณจะซื้อรถราคาแพง แต่ผมก็ไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยคุณเอารถคันนี้คุณเอาไปปู้ยี่ปู้ยำได้ คือไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามูลค่าเขาเนี่ย อาจจะพอที่จะทำให้คุณใช้งานได้เต็มที่โดยที่คุณไม่ต้องระมัดระวังมากนัก เมื่อแลกกับเวลาที่คุณจะทำเงินได้ นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบกับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องกันนะฮะ โอเค นี่คือห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องคันนี้เราลงน้ำยามาให้แล้วนะครับ ลงน้ำยาไปแล้ว เพราะถ้าลูกค้ามาจับก็จะรู้สึกว่ามันลื่นๆนะฮะ ก็คือการลงน้ำยาสีดำๆไปแล้ว วิธีที่ลูกค้าจะ ดูก็คือว่า ลองเอาน้ำเปล่ามาลูบนะฮะ มาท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 าดู มันก็จะเห็นว่าเป็นสียังไง แต่คันนี้มันดำมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ตอนเราแต่งรถกันเนี่ย เราก็ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เราลงทับไปอีกรอบหนึ่งนะ ก็อย่างอื่นท่อยางต่างๆ แบตเตอรี่ใหม่ นะฮะ หม้อน้ำต่างๆ สะอาด นะครับ ห้องเครื่องสวยรอยอาร์คอะไรรอยอะไรตรงเนี้ยสวยงามมาก นะฮะยิ่งผมเห็นรอยอะไรตรงเนี้ยผมเอาเลยนะถ้าผมไปซื้อรถเนี่ย เห็นตรงเนี้ยผมเอาเลย นะครับ นะมันก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยโอเคมาก มันอาจจะไม่ได้ดูใหม่สีห้องเครื่องเขาอาจจะซีดไม่เหมือนรถ ป้ายแดงนะฮะแต่ ไม่มีเกิดอุบัติเหตุหนัก นะครับสำหรับรถคันนี้แล้วผมก็มั่นใจมากว่าคันนี้ใช้งานได้ดี นะ ก็ พูดมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะเอาไปใช้งานก็มาเอานะฮะ มาลองขับกันได้นะครับ มาลองขับแล้วก็พาเพื่อนพาแฟนพาครอบครัว นะพาคนรู้ใจของคุณ มาดูรถคันนี้นะครับแล้วก็ มาดูกันนะครับว่าเอาไปได้ไหม นะฮะราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทเจ็ดสิบสองงวดนะฮะหรือใครอยากได้จะได้ ห้าพัน กว่าบาท สี่สิบแปดงวดหกสิบงวดก็ได้แต่แปดสิบสี่งวดเนี่ย อาจจะต้องขอคุยกันก่อนเพราะว่าเครดิตลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะได้แปดสิบสี่งวดมันมีหลายแบบมากทางที่ดีก็คือเข้ามาคุยกับเราตรงๆว่า เครดิตคุณเป็นยังไงบ้างมีภาระอะไรไหมมีติดอะไรไหม มีบางไฟแนนซ์หรือบางที่เขาไม่นับภาระก็มีนะฮะเผลอๆเครดิตคุณอาจจะได้เลยก็ได้ นะครับว่าเฮ้ย ผมได้กับไฟแนนซ์นี้นะโดยที่ไม่ต้องนับภาระแต่คุณอาจจะผ่อนอยู่แค่ระยะเวลาประมาณนี้ แต่ละแบบไม่เหมือนกันเข้ามาคุยกันเลย นะครับก็ มาคุยกันแล้วจะกลับไปคิดก่อนก็แล้วแต่คุณได้มีปัญหานะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้แหละนะฮะคันนี้เงินดาวไม่ต้องเอาหรอก นะครับเงินดาวไม่ต้องเอา คันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวนะฮะ ก็โทรมาเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้าพี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะ แล้วอีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะฮะคุณอมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี ครับ แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้าด้วยนะฮะ ดูรถแล้วลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับผม Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะฮะแล้วก็ สำหรับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะถือว่าเป็นรถที่ดีระดับหนึ่งนะครับ มาลองดูกันเลยครับ สวัสดีครับ